สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีน้องๆที่หางานนะครับ น้องคนไหนประสงค์จะสมัคร ของกรมการทหารช่างนะครับ เป็นพนักงานราชการนะครับของปีหกห้ารับสิบแปดอัตรา มีหนึ่งพนักงานบริการนะครับสิบห้าอัตราที่เป็นเพศหญิงนะ พนักงานธุรการหนึ่งอัตราก็เพศหญิง พนักงานศุลกรรมชายหรือหญิงก็ได้หนึ่งอัตราแล้วก็ช่างกลโรงงานนะครับผู้หญิงก็ได้นะ ผู้ชายก็ได้หนึ่งอัตรานะครับดูให้ดีนะสิบแปดอัตรานะ คุณสมบัติต้องเช็คให้ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปสมัครถ้าเป็นตำแหน่งของทางราชการทหารเนี่ยค่อนข้างจะต้องดูให้ละเอียดนะ เดี๋ยวดูคุณสมบัติทั่วไปนะครับ เพศชายหรือเพศหญิงอายุนะครับต้องไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ แล้วก็ไม่เกินสามสิบปีนับถึงวันรับสมัครวันแรกเลยนะครับ เพศชายนะต้องเป็นทหารกองหนุน หรือทหารกองเกินที่ระบุว่าเป็นคนจำพวกที่หนึ่ง ในสดสี่สามคือคนที่ผ่านการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับ ต้องเป็น ดี หนึ่ง ประเภทหนึ่งก็คือ คือเป็นจำพวกที่สอง สามไม่ได้นะครับ แล้วก็สัญชาติไทยโดยการเกิดนะแล้วก็ เอ่อไม่เป็นบุคคลพลเรือนที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารคือคนที่เกิดปีสี่สี่ สี่ห้าเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับก็ไม่รับอีก เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะ ไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไร้ความสามารถติดฟั่นเฟือไม่สมประกอบหรือเป็นโรคที่ต้องห้ามนะครับก็ไม่ได้ เพศชายต้องมีร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับเห็นไหมครับไม่จัดอยู่ในคนจำพวกที่สอง สาม สี่นะครับ หรือผลการตรวจเลือกระบุว่าไม่ได้ขนาดนี้ก็ไม่ได้นะครับ ตามสดสี่สามที่ท่านนำมาแนบให้ ความสูงต้องหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไป ขนาดรอบอก เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบแปด นะครับขึ้นไปนะน้ำหนักตัวก็เพศชายไม่น้อยกว่าสี่สิบแปดกิโลกรัม ดัชนีมวลกายดูด้วยนะครับ บี เอ็ม ไอ นะไม่เกินสามสิบ ไม่เกินสามสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับเขาดูความ สมส่วนนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงร่างกายสมบูรณ์ดีนะมีความสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร น้ำหนักของเพศหญิงไม่น้อยกว่าสี่สิบกิโลกรัม บี เอ็ม ไอ เนี่ยไม่เกินสามสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรเหมือนกันนะครับกับเพศชาย เรื่องรอยสักมีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่ามีประกาศเรียบร้อยแล้วครับไม่ถ้าเป็นเพศหญิงนะ ไม่มีรอยสักให้เห็นอย่างชัดเจนนอกร่มผ้า แสดงว่าถ้าท่านมีในร่มผ้าก็พออนุโลมนะแต่ว่าเมื่อแต่งกายแล้วเนี่ยด้วยเครื่องแบบพนักงานราชการ เครื่องแบบปกติขาวคอพับแขนสั้น กระโปรงสีกากีแกมเขียว หรือมีรอยสักที่มีลักษณะที่ส่งผลต่อ ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทางราชการทหารก็ไม่ได้คือถ้าแต่งแล้วมันมิดชิดรอยสักท่านมันไม่มันไม่โผล่ออกมาเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าอนุโลมกันได้ แต่ต้องแต่งเครื่องแบบที่กำหนดนะนะครับ แล้วไม่มีรอยสักโผล่ออกมาเป็นเพศชายก็เหมือนกันครับเรื่องรอยสักสำคัญนะครับ ไม่มีรอยสักให้เห็นอย่างชัดเจนนอกร่มผ้าเมื่อแต่งกายเครื่องแบบของทหาร ชุดกีฬาของหน่วย เพศชายจะค่อนข้างจะเข้มงวดกว่านะครับสวมเสื้อคอวีกางเกงขาสั้นเหนือเข่าเนี่ย ถ้ามันมีรอยสักโผล่มาก็ไม่ได้นะครับแล้วก็มีรอยสักที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ขององค์กรก็ไม่ได้อีก ที่สำคัญ เรื่องการเจาะหูเพศชายไม่ได้นะไม่พบร่องรอยของการเจาะหูใช่ไหมครับ ทางนี้อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับ ต่อไปคุณสมบัติ เช่นไม่เป็นข้าราชการลูกจ้างของส่วนราชการพวกนี้ท่านต้องศึกษานะครับให้ดีด้วยตัวเองส่วนใหญ่น้องๆที่จะสมัคร สิบแปดถึงสามสิบ นะครับถ้าเราไม่ทำผิดอะไรมานะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับถูกสั่งพักราชการอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นคนคนที่เคยถูกให้ออกปลดออกไล่ออกจากราชการต้องดูให้ดีนะครับ ที่สำคัญเกี่ยวกับโทษทางอาญาเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดสำคัญมาก ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรรมการพรรคการเมืองหรือเจ้าที่ในพรรคการเมือง ผู้สมัครที่มีวุฒินะครับที่สูงกว่าสมัครได้นะแต่ไปเรียกร้องสิทธิทีหลังไม่ได้ แล้วก็ต้อง มีการฉีดวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า มาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งเข็ม คือเวลาตอนนี้ใครไม่ฉีดก็ยังก็ยังไปฉีดทันนะครับเพราะว่ามีเวลาพอสมควรนะ สมัครเดือนหน้า สำหรับผู้ที่ขาดคุณสมบัติข้อ สองจุดหนึ่งจุดเก้า อนุโลมให้สมัครสอบได้คือ สองจุดหนึ่งจุดเก้า คือเรื่องของการเป็นข้าราชการเป็นลูกจ้างของหน่วยงานแต่ตอนสมัคร ท่านสมัครได้นะครับแต่ถ้าท่านผ่านการสอบคัดเลือกสอบได้แล้วเนี่ย ก่อนทำสัญญาจ้างต้องไปลาออกให้เสร็จก่อนนะครับ มาดูเรื่องคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งดูให้ดีนะ ถ้าเป็นตำแหน่งที่สามตำแหน่งแรกจบเนี่ยต้อง จบม.ปลายนะครับหรือเทียบเท่ากศนอย่างเงี้ยม.ปลายก็ได้นะครับเทียบเท่ามีความรู้โปรแกรม Word Excel เป็นอย่างดีนะครับมีความเหมาะสมในการปฏิบัติงานในหน้าที่ แต่ถ้าจะสมัครตำแหน่งช่างใช่ไหมครับต้องจบด้านช่างเป็นปวชใช่ไหมครับ สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานเครื่องมือกลสาขาซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล หรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับ ช่างกลโรงงานถ้าเป็นด้านช่างก็จะระบุสเปคไว้ อีกกลุ่มหนึ่งนะแต่ว่าสามตำแหน่งแรกก็ม.ปลายนะครับ หลักฐานเตรียมให้พร้อมนะสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านของทั้งผู้สมัครแล้วก็พ่อแม่เราด้วยนะ ใบเกิดนะครับสูติบัตรหลักฐานการเปลี่ยนชื่อชื่อสกุลนะครับของ ตัวท่านเองแล้วก็พ่อแม่ด้วย ถ้ากรณีพ่อแม่เสียชีวิตต้องมีใบมรณบัตรมาด้วยนะครับ สำเนาทะเบียนสมรสหรือใบหย่าของคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิด ท่านมีการจดทะเบียนหย่าต้องเอามาด้วยนะครับ แล้วก็สำเนาระเบียนแสดงผลการเรียนนะ หลักฐานเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเนี่ยต้องเอามาด้วยนะ หากไม่มีเนี่ยกรรมการจะตัดสิทธิ์ในการรับสมัครสำคัญจริงๆนะครับ ใบสำคัญทางทหารเพศชายนะครับ ก็คือผู้ผ่านการเป็นทหารกองประจำการก็ใช้สำเนาสดแปดและหนังสือรับรองความประพฤติจากหน่วยงาน ถ้าเป็น ถ้าท่านเรียนนะครับรดชั้นปีสามถึงห้า จากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ ใช้สำเนาหนังสือสำคัญสดแปดและหนังสือสำคัญประจำตัวแสดงวิทยาฐานะ ถ้าเป็นบุคคลพลเรือนที่ผ่านการตรวจเลือกมาแล้วไปคัดเลือกทหารเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้สำเนาใบรับรองผลการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินครับสดสี่สามก็รับเฉพาะ ที่ระบุว่าเป็นคนจำพวกที่หนึ่งนะ ต่อไปการสอบครับสอบวิชาการร้อยคะแนนสามตำแหน่งแรกก็เป็นเรื่องของงานสารบัญบวกภาษาไทยภาษาอังกฤษ ก็หนึ่งร้อยถ้าเป็นตำแหน่งช่างก็สอบเกี่ยวกับช่างครับ ทฤษฎีช่างห้าสิบคะแนนภาษาไทยอังกฤษก็รวมเป็นหนึ่งร้อย มีการสอบปฏิบัติด้วยนะ เป็นงานในหน้าที่เจ็ดสิบคะแนนนะครับ เฉพาะคนที่ผ่านภาคทฤษฎีมาแล้วเท่านั้นแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์อีกสามสิบคะแนน ต่อไปนี่สำคัญมากคือการรับสมัคร ทางอินเทอร์เน็ตนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ไว้ให้ท่านนะครับ แต่อาจจะต้องรอเวลานิดหนึ่งนะครับว่าถึงห้วงเวลาที่สมัครหรือยัง เพราะว่าถ้าไปดูลิงก์ตอนนี้มันเป็น มันเป็นประกาศที่เคยรับสมัครมาแล้วนะครับ สมัครตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์นะถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า ก็มีเวลาประมาณห้าวันนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ และผู้สมัครนะครับก็ต้องทำตามขั้นตอนทางอินเทอร์เน็ตโดยละเอียดและปฏิบัติตามขั้นตอน ในคำแนะนำให้ถูกต้อง ผู้สมัครหนึ่งคนสามารถสมัครสอบได้เพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น และเมื่อมีการยืนยันส่งใบสมัครแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ภายหลังจากการสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับกรมการทหารช่าง ก็จะตรวจหลักฐานประกอบการสมัครที่ท่านจะต้องอัปโหลดนะครับในลิงก์นะครับ เว็บไซต์ที่ผมจะแนบให้เนี่ยด้านล่างนี้นะครับ โดยผู้สมัครจะต้องเข้าไปตรวจสอบสถานะการสมัครอีกครั้ง หากเอกสารไม่ครบถ้วนไม่ชัดเจนหรือไม่ตรงตามที่ กรมการทหารช่างกำหนด ระบบก็จะแจ้งให้ผู้สมัครแก้ไข และก็แนบเอกสารเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ซึ่งสามารถแก้ไขได้ถึงวันที่สิบสองนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า เวลา สิบสองนาฬิกาก็คือเปิดโอกาสหลังวันสมัคร สุดท้ายนะอีกครึ่งวัน หาก ผู้สมัครไม่ดำเนินการแก้ไขตามระยะเวลาที่กำหนดจะไม่สามารถพิมพ์ใบสมัครและไม่สามารถชำระเงินได้ ผู้สมัครต้องชำระค่าธรรมเนียมการสมัครสอบนะครับ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมของธนาคาร และค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตจำนวน สามสิบ บาท อัตราเดียวกันทั้งประเทศ โดยนำแบบฟอร์มชำระเงิน ที่ชำระผ่านทางเคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะ ชำระเงินก็วันที่ แปดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า แล้วท่านก็มาเข้ามาพิมพ์บัตรประจำตัวสอบ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ทางเว็บไซต์นะครับ ทีนี้ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบก็ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า สอบคัดเลือกกำหนดการสอบวิชาการวันที่ หก มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ สำหรับ วันเวลาสถานที่ครับสถานที่สอบที่ไหนเอ่ยเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบในวันประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ โดยใช้สถานที่สอบโรงเรียนอนุบาล อนุบาลราชบุรีนะครับ หรือกรมการทหารช่าง ค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรี ทั้งนี้ต้องดูจำนวนยอดผู้สมัครสอบ และต้องได้รับอนุญาตให้สมัครสอบคัดเลือกได้ จากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด ราชบุรีเท่านั้น เขาก็กลัวเรื่องโควิดนะครับ แล้วก็มีการจะมีการประกาศผลสอบ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์ สิบสี่ มีนาคม หกห้า สอบปฏิบัติ สิบห้า มีนาคม หกห้า ตรวจร่างกาย สิบเจ็ด มีนาคม หกห้า ประกาศผลรอบสุดท้ายเลยก็ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ นี่คือตัวประกาศตัวเต็ม ซึ่งท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะฮะ แล้วก็เว็บไซต์ในการสมัครสอบ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ ดูในวันเวลาที่กำหนด เตรียมเอกสารไว้ก่อนเบื้องต้นให้พร้อมนะครับ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะครับ ถ้าตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ